อยู่กับทีมงาน MetalBridges ครับ ผม Webmaster Not ใน Monster Hunter World Iceborne และนี่คือเทคนิคการเล่น Charge Blade การโจมตีพื้นฐานในโหมดดาบกดสามเหลี่ยมฟันไปได้เรื่อยๆครับ แล้วปิดท้ายด้วยวงกลมจะเป็นการสไลด์ฟัน สามารถกดวงกลมค้างครับจะเป็นการชาร์จฟันอย่างรุนแรง โจมตีศัตรูไปเรื่อยๆจะเป็นการสะสมเกจพลัง เมื่อเกจพลังรูปขวดเปลี่ยนสีก็สามารถกด R2 บวกวงกลมจะเป็นการเก็บพลังลงขวด เพื่อนำไปอัดพลังลงโล่ ดาบ และขวานต่อไปครับ ในขณะที่อยู่ในโหมดดาบครับ สามารถกด R2 เพื่อยกโล่ขึ้นมาป้องกันได้ แต่ทุกครั้งที่ใช้โล่ป้องกันการโจมตีก็จะเป็นการลด stamina และความทนทานของอาวุธนะครับ กด R2 ยกโล่ขึ้นมากันให้ถูกจังหวะครับ เราจะได้เกจพลังเพิ่มขึ้นมาด้วยนะ เมื่ออัดพลังลงขวดแล้วก็ได้เวลาอัดพลังลงโล่นะครับ กดสามเหลี่ยมบวกวงกลม 3 ครั้งแล้วต่อด้วย R2 ก็จะเป็นการอัดพลังลงโล่นะครับ และเมื่ออัดพลังลงโล่แล้วสามารถอัดพลังลงดาบได้ต่อเนื่องเลยนะครับ กด R2 วงกลมและต่อด้วยกดสามเหลี่ยมค้างจะเป็นการชาร์จพลังลงดาบนะครับ สามารถอัดพลังลงขวดและต่อเนื่องด้วยอัดพลังลงโล่ได้นะครับ R2 วงกลม สามเหลี่ยมวงกลม สามเหลี่ยมวงกลม แล้วต่อด้วย R2 นะครับ พออัดพลังลงโล่แล้วก็อัดลงดาบต่อเลยครับ พออัดพลังลงดาบแล้วจะทำให้ดาบฟันได้อย่างมีประสิทธิภาพขึ้นนะครับ และในภาค Iceborne ก็จะเพิ่มการอัดพลังลงขวานขึ้นไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ กดเหมือนกับตอนอัดพลังลงโล่ แต่ในจังหวะสุดท้ายให้เปลี่ยนเป็นกด L2 แทนนะครับ ซึ่งการจะอัดพลังลงขวานนี่ไม่จำเป็นจะต้องอัดพลังลงโล่ก่อนนะครับ ถ้าขวดพลังงานเปลี่ยนสีแล้วเก็บพลังงานลงขวด สามเหลี่ยมบวกวงกลม สามเหลี่ยมบวกวงกลม แล้วก็ L2 เมื่ออัดพลังลงขวานแล้วก็จะทำให้การโจมตีด้วยขวานนั้นทรงประสิทธิภาพขึ้นนะครับ มาดูอีกจังหวะครับ เก็บพลังลงขวานอย่างรวดเร็ว และเมื่ออยู่ในโหมดขวานก็สามารถ discharge ปลดปล่อยพลังงานในขวดทั้งหมดเพื่อโจมตีอย่างรุนแรงได้นะครับ วิธีการ discharge แบบง่ายให้อยู่ในโหมดขวานก่อนนะครับ แล้วกดวงกลมรัวๆ ก็จะปิดท้ายด้วยการโจมตีอย่างรุนแรง การ discharge ปลดปล่อยพลังงานทั้งหมดในขวดนี่ไม่จำเป็นจะต้องอัดพลังลงอาวุธก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราอัดพลังลงอาวุธด้วยเนี่ยการโจมตีก็จะรุนแรงมากครับ เมื่อ discharge ไปแล้วพลังงานในขวดก็จะหมดลงครับก็ต้องใช้ดาบฟันเพื่อสะสมเกจพลังใหม่ เก็บพลังลงขวด อัดพลังลงขวาน แล้วก็ discharge ซ้ำไปอีกครั้ง ฮิตสุดท้ายเปรี้ยงเขาให้ และการโจมตีรูปแบบใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในภาค Iceborne ครับเป็นการใช้กรงเล็บยิงไปก่อศัตรูแล้วก็โจมตีด้วยสามเหลี่ยมอย่างรุนแรง สำหรับ Charge Blade ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่ใช้ยากครับ ต้องสะสมเกจพลังก่อน แล้วอัดพลังลงขวด แล้วค่อยเลือกว่าจะอัดพลังลงโล่กับดาบ หรือจะอัดพลังลงขวาน แล้วหาโอกาสที่มอนอยู่กับที่ครับทำการ discharge ปลดปล่อยพลังงานโจมตีอย่างรุนแรง ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่เล่นยากมากครับ แต่ถ้าสามารถกด combo เพื่ออัดพลังลงอาวุธได้อย่างคล่องแคล่วแล้ว Charge Blade ก็ถือว่าเป็นอาวุธที่โหดมากนะครับ และสำหรับ Monster Hunter World Iceborne ก็ยังมีอาวุธอีกหลายชนิดนะครับ ใครสนใจก็สามารถติดตามการใช้อาวุธชนิดอื่นๆได้ในช่อง MetalBridges นี่แหละ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนครับ เล่นเกมให้สนุก สวัสดีครับ